ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตที่โดดเด่นที่สุดตลอดกาล ซึ่งได้รับการสร้างสรรค์ใหม่เพื่ออนาคต นั่นคือ Mazda MX-5 ปี สองพันยี่สิบห้า รถที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยได้อย่างลงตัว MX-5 ยังคงเป็นนิยามของโรดสเตอร์น้ำหนักเบาที่ขับสนุก และในปี สองพันยี่สิบห้า มันก็พัฒนาไปไกลลกว่าที่เคย สิ่งแรกที่คุณจะสะดุดตาคือดีไซน์ Mazda ได้ปรับปรุงรูปลักษณ์ของ MX-5 ใหม่โดยยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสัดส่วนที่เตี้ยกระทัดรัดแต่มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ที่ลู่ลมกว่าเดิมและไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ทำให้รถดูโดดเด่นและล้ำยุค รุ่นที่เรารีวิววันนี้เป็นสีเงินสุดพรีเมียม ที่ช่วยเน้นเส้นสายและความโค้งมนของตัวรถให้ดูมีมิติและสง่างามยิ่งขึ้น Mazda ยังให้ความสำคัญกับหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมช่วยลดแรงต้านเพิ่มเสถียรภาพ และยังมีฝากระโปรงหน้าแบบใหม่ที่เน้นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แม้จะมีการปรับปรุงแต่ MX-5 ก็ยังคงมีความเป็นโรดสเตอร์แท้ๆที่หลายคนหลงรักนั่นคือความเรียบง่ายความคล่องตัวและการตอบสนองที่เป็นธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารก็เป็นอีกจุดที่โดดเด่นเช่นกัน Mazda ให้ความสำคัญกับคนขับมากที่สุด เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มีดีไซน์สปอร์ต และแผงคอนโซลแบบมินิมอลที่ดูสะอาดตาแต่แฝงไว้ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบช่วยให้ข้อมูลขณะขับขี่ชัดเจนและง่ายต่อการใช้งาน อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อย่างไร้รอยต่อ ทางด้านสมรรถนะ Mazda MX-5 ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv ที่ได้รับการปรับแต่งให้มีแรงบิดดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงความเร้าใจในทุกการกดคันเร่ง ระบบช่วงล่างใหม่ให้การขับขี่ที่แม่นยำยิ่งขึ้น เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจขณะที่ระบบควบคุมการทรงตัวและความปลอดภัยต่างๆ ก็ถูกอัปเกรดให้รองรับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะใช้ขับในเมืองหรือออกทริปไกลๆ จุดเด่นอีกอย่างคือความสมดุลน้ำหนักที่ลงตัวแบบ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ซึ่งช่วยให้รถควบคุมง่ายตอบสนองเร็วและให้ฟีลลิ่งการขับขี่ที่เป็นธรรมชาติอย่างที่แฟนๆ MX-5 คาดหวังรุ่นใหม่นี้ยังมีการปรับระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้แม่นยำมากขึ้น ตอบสนองได้ไวขึ้นพร้อมกับเบรกที่มั่นใจได้ทุกจังหวะ ด้านเทคโนโลยี Mazda ไม่ได้มองข้ามเลย MX-5 สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น แม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ก็ไม่ละเลยเรื่องความสะดวกสบาย ราคาของ MX-5 ปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่จากสิ่งที่เราเห็นและสัมผัส ถือได้ว่าเป็นรถสปอร์ตระดับพรีเมียมที่ยังจับต้องได้ และให้ประสบการณ์การขับขี่ที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ สรุปแล้ว Mazda MX-5 ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ขับสนุก มีสไตล์และมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในขณะเดียวกันก็พัฒนาไปสู่มาตรฐานใหม่ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความหรูหราทันสมัย ถ้าคุณเป็นคนที่รักการขับขี่และกำลังมองหารถที่สามารถมอบความสุขทุกครั้งที่ขึ้นขับ Mazda MX-5 ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ